อันนี้ก็เด็กๆสองคนก็จะมา อย่ากระโดดดีกว่าวะ มันอันตราย ได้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 มาดูหรือยังมันมีมันมีหินมีไม้เนี่ยได้มาดูหรือยัง
จริงแล้วครับ ลึกอยู่ครับ
เคลียร์อยู่มาเคลียร์แล้วบ่
ครับ
โอ้อันตรายเด้อเนี่ย โอ้นี่ก็สองคนนี่ก็จะมากระโดดน้ำตรงนี้นะ ถือว่าอันตรายอยู่นะครับเนี่ย ระวังเด้อ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้เดี๋ยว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 ดูก่อนคนนี้โผล่โอ้โผล่ปลอดภัย ปลอดภัยปลอดภัย
โอ้ยเรียกก็สนุกเลยแต่
ลึกบ่
ลึกครับ
โอ้โหสุดยอดเลย ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านเอา คนต่อไป โอ้ต้องเอา อย่าไปกระโดดใส่สายไฟเด้อ
ลงมาเลยเพื่อน
เอาหนึ่งสองโอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด
ไอ้เหี้ยสนุกเฉย
เออ
สนุกเฉย
อันนี้ก็โอ้นะครับ ก็ทีแรกทีแรกว่าจะมาห้ามนะก็ดูแล้วท่าทางก็
ไว้เราดำแล้ว
เหมือนสมัยผมตอนเป็นเด็กๆเลยนะครับ คงจะห้ามไม่ได้ก็เดี๋ยว ปล่อยไปเลยนะครับ
นี่ลุงเป็นถ่ายคลิปไปไหนล่ะครับ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ แม่น้ำเลยนะครับนี่ก็สุดยอดเลยตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงนะครับ สี่โมงแล้ว เก็บภาพบรรยากาศมาชมกันครับสำหรับ น้ำเลยวันนี้นะครับโอ้สุดยอดเลย ด้านหน้าก็จะเป็นคนมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับตรงนี้จะเป็นสะพานหนองนกเจ้านะครับ ตรงบริเวณด้านนี้นะครับ โอ้สุดยอดเด็กๆกระโดดน้ำเฉยเลยไหม อันนี้ก็กำลังจะไปพากันไปกระโดดอีกรอบสองนะครับเนี่ย น้ำบริเวณนี้ก็ถือว่า สวยงามนะครับ
ครึ่งเหลายังทำไม่ได้วะ
อันนี้ก็จะกระโดดอีกรอบหนึ่งแล้วนะเนี่ย จะกระโดดอีกรอบหนึ่ง อันนี้รอบที่สองนะครับ เอาหันหน้ามาทางนี้หน่อย หันหน้ามาทางกล้องหน่อย <laughs> โบกมือโบกมือใส่กล้องหน่อย <laughs> อันนี้ก็รอบสองนะครับ เมื่อกี้นี่ไปรอบหนึ่งแล้ว
ตอนโดดออกไปมันยิ้วเลยไม่รู้อ่ะมันจะแบบวิวอย่างเงี้ย
โอ้ เรียบร้อยนะครับ
ลงมาลงมา
ถือว่าสูงนะครับสะพานนี้ก็มีความสูงเป็นเกือบสิบกว่าเมตรนะครับเนี่ย
น้ำกระจายอ่ะ
เออถือว่าสูงมากเลย
ทำหน้าตรงไม่ได้
โอ้สุดยอดเลย อันนี้ก็มามาปล่อยมาปกติเขาจะปล่อยปลาแต่นี้ปล่อยกบนะ จากตัวครับนะ
ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวใหญ่เลยเนี่ยมันจะรอดบ่ละครับ
กบใหญ่หนูย่านบ่รอดอยู่
เออมันจะรอดไหมล่ะกลัวมันจะไปเป็นเหยื่อเขาเนี่ยเนาะ
เอาไปไกล
แม่นจ้า
ใช่ไหมเอาลองดูเนาะ
ๆแป้งเอาเอาลงย่างไปลงเพื่อไปปล่อย
เออโอ้นี่ก็กบตัวใหญ่นะครับเนี่ย
จ้ะ
ขาดบ่ได้หักบ่
บอบอจับมา พอดีเห็นมันแล้วมันนี่
เห็นยังไงครับนะไปจับได้ยังไง
หลังบ้านตอนมาแต่ใดก็เลย
แม่นบอกครับ
จ้า
โอ้อันนี้ก็กบอยู่หลังบ้านแล้วมาปล่อยตรงนั้นเลยจริงๆมันต้องหนองสระเลยเนาะ
จริง
เออจริงๆเนี่ยต้องหนองสระแต่ว่าลองลองดูว่ามันจะรอดไหมเนี่ย ปล่อยกบอยู่ไอ้ตรงน้ำเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวกำลังเซลฟี่อยู่ตอนนี้ กำลัง <laughs> กำลังเซลฟี่อยู่ แต่ว่ามีคนเนี่ยเอาปลาปลาตะเพียนปลาอย่างมาปล่อยหลายอยู่ครับ ปกตินี่ก็จะเอามาปล่อยหลายอยู่นะ อันนี้ก็บรรยากาศตอนเย็นก็ประมาณสัก เมื่อกี้นี่ก็เด็กๆอาบน้ำไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มาดูการทำบุญหน่อยนะครับตอนนี้ เก็บภาพบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมกันก็ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแถวนี้นะครับก็บางคนก็มาปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยปลานะปล่อยนกไม่ค่อยมีครับ ปล่อยปลาปล่อยกบอะไรประมาณนี้นะก็ ถือว่าเราอาจจะพบเห็นได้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 บ่อยอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับไปแถว สะพานแม่น้ำหนองนกเจ้าแห่งนี้นะครับ ลงทุนหน่อยสิเดินตามไปด้วยเลย นี่ครับ การปล่อยกบครับ ไม่รู้มันจะเป็นยังไงเนาะปล่อยกบในแม่น้ำป๊าบไปแล้ว โอ้ไปเลย ไปแล้วครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยนู้นตรงนู้นเลยครับนู่นเห็นไหม
จ้ะ จ้ะไปละ
โผล่ไปตรงนู้นเลย ไปตรงนู้นก็จะมีคนคอยหว่านแหอยู่ตรงนู้น <laughs>
ขอให้ไปรอดปลอดภัย
เออเอาโอเคเรียบร้อยแล้วครับโอ้บรรยากาศตรงนี้ก็ ครับเก็บภาพบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้
คุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่องธนาออนทูครับขอบคุณมากครับ